บ้านเราจะเรียกเมืองลับแลแต่จริงๆมันก็คือสวรรคภูมินรกภูมินั่นแหละแต่ตอนนั้นเราอธิบายไม่ได้ เราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยจริงๆมนุษย์มีชีวิตอยู่เท่าไหร่วะ แล้วเราเปรียบเทียบกับชั้นเทวดาเราอยู่100 ปีแม่งเข้ากับดาวดึงส์2 วันอะไรเงี้ยเราก็เห็นอย่างนั้นมาก่อน เหมือนกับจิตเราหลุดออกไปก่อนช่วงหนึ่งตอนที่เราไม่สบายหนักๆแล้วเรากลับมาเราเริ่มมีเซนส์เหมือนกลับมาเนี่ยคือคำว่าสัมผัสอ่ะ
อ๋อก็เหมือน
six sense เนี่ยที่คุณชอบใช้เนี่ยเซนส์มันก็คือเนี่ยวันนี้เรา eye contact กันก็ตาดูก็เป็น1 sense
ครับ
หูฟังก็เป็น1 sense
ครับ
แต่จมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสก็คือ five sense
ครับ
แต่ทีนี้อะไรที่มันมากกว่า 5 มันจะเรียก 6 ก็ได้
ครับ
แต่ทีนี้ มันมีมากกว่า 6 ด้วยนะ
ครับ
มันมากกว่าหกอีกเหรอฮะ
ยังไงครับ
จริงๆจริงๆสมมุติพวกเราทุกคนเนี่ยเกิดไม่อยู่บนโลกนี้แล้วเนี่ย
ฮะ
ในพุทธศาสนาเรียกว่าเปิดญาณ8ก็คือสัมผัสที่
เปิด
8 นั่นแหละ
อ๋อสมาธิแปด
ก็คือเราเห็นมิติต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้นั่นแหละไม่ได้ไปไหน ก็แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการที่ผมอาจจะเริ่มเซนส์เปิดเหมือนกับคนไปนอนโรงพยาบาลพอสลึมสลือใกล้ตายเบลอๆมักจะเห็นอะไรอย่างนั้นคงจะอาการเดียวกัน
คงเป็น feel แบบว่าหมอน่าจะเป็น feel แบบว่าเหมือนเราเปลี่ยนชิปในตัวเองไหมฮะจากอัปเดตอัปเกรดอัปเกรดเราขึ้นมาอะไรเงี้ย
ก็อาจจะเป็นไปได้สมมุติวันนั้นเป็นอนาล็อก 2G ไม่อาจเป็น 5G อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเห็นเยอะกว่าใน มันก็รู้สึกแบบหลุดไปอีกโลกหนึ่งนะมัน
แต่ ใช่ใช่จะพูดอย่างนั้นก็ถูก
คือผมมองว่ามันน่าทึ่งดีนะพี่การที่เรา
คือจริงๆมันน่าทึ่งแต่มันไม่สนุกเลยเว้ย
มันปกติเราอย่างเงี้ยเวลาเรามองเราเห็นอย่างนี้ปกติใช่ไหม
แค่เราเห็นตาเนื้อแล้วนะทุกวันเนี้ย
แต่ หลุดไปอีกโลกหนึ่งอะเนี่ยบางคนถ้าเกิดเห็นอย่างนั้นบางสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมัน
จริงๆคุณก็พูดถูกครับบอส
ครับ
ใช่ไหมครับ
เพราะว่าตอนนั้นทำของผมเป็นแพนิคเลยนะ คือผมรู้สึกว่าตัวเองประหลาดแล้วก็ไกลผู้ไกลคนคือกลัวคนเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ปกติ ผมก็รู้สึกกลัวกลัวจนไม่กล้าออกสังคม แต่จริงๆผมก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ว่าอย่างที่บอกว่าชีวิตมันก็จะนำพามาเจออะไรเสมอ
ครับ
เจอคนที่ใช่ในเวลาที่ถูกต้องเสมอ